สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียน ที่เรียนคณิตศาสตร์กับครูขวัญทุกคนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง ของโควิด เนาะ ยังไม่หายไปจาก ประเทศไทยของเรา ณ ขณะนี้วันนี้วันที่เจ็ดสิงหาก็มียอดพุ่งไปที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน คน เสียชีวิตอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าคน ก็ยังอยู่ในช่วงของการเรียนออนไลน์หรือ on hand อยู่ที่บ้านนะคะ ขอบคุณนักเรียนหลายคนที่ส่งงานคุณครูมานะคะ ทั้งที่เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างและเข้าใจอย่างเต็มที่เนาะ ครูเข้าใจค่ะว่าสถานการณ์นี้เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดังนั้น ครูช่วยนักเรียน นักเรียนก็ควรที่จะต้องช่วยคุณครูด้วยก็คือการส่งงานให้ตรงเวลา จากการที่เรากำหนดในแต่ละวันแล้วเนี่ยนะคะ ก็แปลว่านักเรียนควรที่จะต้องสนใจในการส่งในกำหนดเวลาที่คุณครูกำหนด การที่เรา อ้างอิงถึงเทคโนโลยีของเรานะคะ บางคนก็อ้างลักษณะที่ว่าอินเทอร์เน็ตหมดนะ หรือแม้กระทั่งอ้างลักษณะการไป ไปไหนอะไปไป ไปไหนก็ไม่รู้อะนะคะ ซึ่งก็ทำให้งานมันไม่ทันส่งใช่ไหมคะ แต่คุณครูก็ให้เวลาแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นในการทำกิจกรรมหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ เพราะนั้นก็ขอรบกวนให้นักเรียนนั้นช่วยส่งงานให้ตรงเวลาด้วยนะคะ เหตุผลที่คุณครูให้ส่งงานในห้องเรียนคณิตออนไลน์นี้นะคะ หน้านี้ เพราะว่าเวลาส่งงานแล้วมันจะเก็บไปในไฟล์ที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพื่อลดภาระงานของคุณครูด้วยเนาะ และอีกอย่างงานนักเรียนไม่มีหายแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใน Drive นะคะ ซึ่งเป็น Drive ที่เก็บในทาง ข้อมูลแบบเข้าถึง เอออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แฮกเกอร์เหรอ คือการการที่คนจะมาล้วงเอาข้อมูลไปนะค่อนข้างยาก เพราะว่าต้องผ่าน Gmail เนาะ ทีนี้การส่งงานตัวนี้คือครูมั่นใจว่าทุกคนมี Gmail หรืออีเมลอยู่แล้วแน่นอนนะคะ เพราะนั้นขอให้ไปส่งในห้องเรียนนี้ดีกว่าตามลิงก์ที่คุณครูให้ไว้นะคะ ที่ถ้ามันยังไงครูก็ยังจะให้ลิงก์ต่อจากแบบฝึกหัดเสมอนะคะ เพราะว่าครูว่าแบบลิงก์ที่เราให้ไว้อาจจะอยู่แบบไหนก็ไม่รู้ บางคนก็ขี้เกียจหาใช่ไหมคะ ครูก็จะให้ไปต่อท้ายจากแบบฝึกหัดทุกครั้ง ก็หวังเอาว่าครูเอื้ออำนวยความสะดวกให้มากแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนไปส่งงานด้วยนะคะ เริ่มต้นเลยละกันนะคะ เพราะในเข้ามาในหน้านี้เนี่ยนักเรียนก็จะเห็น หน้าคุณครูแล้วก็เขียน background บอกว่าห้องเรียนคณิตศาสตร์ แล้วก็จะมีรูปภาพต่างๆนี้นะคะตามนี้เนาะ ซึ่งมันนี่คืออยู่ในมุมมองของการมองด้วยมือถือนะคะ เนี่ยใครเป็นแท็บเล็ตก็อาจจะกว้างนิดนึง ใครเป็นโน้ตบุ๊กก็อาจจะอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่คงเป็นมือถือนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทีนี้มาดูหน้าล่ะ หน้าหลักของเราจะมีห้องคณิตศาสตร์หลักมสองก็จะเป็นหน้าของท่านพีทาโกรัสนะคะ แล้วลงมาเรื่อยๆก็จะเป็นคณิตศาสตร์หลักมสามก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือนักคณิตศาสตร์นะคะ ส่วนเรื่องเสรีคณิตศาสตร์ม สาม ที่คุณครูสอนก็จะเป็นเหมือนนัก ช่างเนาะผู้เชี่ยวชาญในด้านของการ ทำงานนะคะ ซึ่งเขาก็จะ พวกนี้คือจะเก่งคณิตศาสตร์อยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ รวมไปถึงข้างล่างก็จะมีคลิปวิดีโอมสอง คลิปวิดีโอมสาม ก็จะมีแค่รูปแบบนี้เป็นประมาณนี้นะคะ ณ ล่าสุดนี้ที่คุณครูได้ปรับปรุงเว็บไซต์ไว้นะคะ ทีนี้เราจะส่งงานทำไงคะ เอาพี่มสอง เอาน้องมสองก็จะช่องคลิกในช่องของมสอง พอนักเรียนคลิกเข้าไปปุ๊บนักเรียนก็จะเห็นบทแรกที่เราเพิ่งเรียนไปคือพีทาโกรัส ก็จะเจอข้อความอะไรมากมาย ถ้านักเรียนอยากอ่านอะไรก็จะไปตามนี้แบบฝึกหัด อ่า ยังไม่ได้ทำอันไหนนะอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเกิด อ่า ช่วงนั้นอาจจะป่วยหรืออะไร แล้วก็เพื่อนก็ไม่บอกงานเนี้ยค่ะ นักเรียนก็สามารถคลิกเข้าไปได้ นะคะ ก็จะเห็นหน้านี้ขึ้นทันทีเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องของแบบฝึกหัด แต่ตอนนี้เราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องส่งงานนะคะ นักเรียนคลิกตรงที่สามเหลี่ยมลงไปเนี่ยจะเห็นว่ามีสองห้อง นะคะ พอสองห้องปุ๊บเนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะเจอห้องสองทับหนึ่งกับสองทับสอง นักเรียนก็คลิกห้องที่นักเรียนอยู่ตอนนี้ แต่ว่าห้องสองทับสอง สองทับหนึ่งนะคะ ครูก็จะคลิกไป Gmail น้องก็จะขึ้นมาตามนี้ นี่คือ Gmail ของคุณครูเนาะ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะต้องเอ่อ ใส่ชื่อนักเรียนนะคะ สมมติว่าครูใส่ชื่อคำว่าขาวไปนะคะ ครูก็จะคลิกที่ห้องครูสองทับหนึ่ง ชื่องานคืออะไรนะคะอ่าโจทย์ปัญหา อืม โจทย์ปัญหาพีทาโกรัสอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้เอง หลังจากนั้นหนูก็ถ่ายรูปไว้แล้วใช่ไหมคะ เอาละเพิ่มไฟล์นะ เพิ่มไฟล์ก็ไปไหน มีให้เลือกใช่ไหมคะ เห็นไหม มีให้เลือกอัปโหลด มีให้เลือกไดรฟ์ของฉัน อันนี้ก็คือที่เราฝากไว้ในอินเทอร์เน็ต อ่า แล้วก็เลือกไว้ก่อนหน้านี้ นี่ครูก็คิดว่า มันมีหลายอันนะคะ เพราะนั้นง่ายที่สุดก็คือเรื่องจากอุปกรณ์ของเรา คุณครูทำในโน้ตบุ๊กครูก็ไปเลือกของไฟล์ที่ครูเก็บไว้ หนึ่งรูปผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ เพราะว่า ขนาดของมันไม่ใหญ่นะ ครูก็เพิ่มอีกไฟล์หนึ่งครูอาจจะมีสองรูปแล้วกันนะคะ สองข้ออย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ครูก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ แต่คุณครูให้ limit ไว้ที่ห้ารูป คงไม่มีใครเกินกว่านั้นเนาะ คงไม่มีใครเขียนตัวใหญ่ เอ่อ เท่าไข่นกกระจอกเทศนะคะ หลังจากนั้นพอแล้วเราก็ไปอัปโหลดตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พออัปโหลดปุ๊บมันจะกลับมาที่หน้าหลักของเราเดิมอันเดิมเลยค่ะนะคะ ถ้าเรายังไม่พอใจหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงน้องก็เข้าไปติด เอาไปลบออกแล้วก็ไปเพิ่มใหม่นะ จะส่งรูปผิดมานะคะ โอเค ส่งเลยค่ะ ส่งไปเรียบร้อยเห็นไหมคะ คำตอบที่คุณส่งฉันได้บันทึกไว้แล้ว นี่คือแปลว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะ ถูกต้องตามกฎหมายมากมาย เอาละค่ะเนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เอาพี่มสาม ถ้าพี่มสามก็เหมือนกัน พี่มสามก็ไปที่ที่ห้องพี่มสาม อย่าไปส่งผิดห้องนะคะ อย่าไปส่งผิดชั้นด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เพราะว่ามันจะเก็บเป็นไฟล์ของมันอยู่ คุณครูก็จะเข้าไปแล้วครูก็จะมาติ๊กตรงว่านักเรียนได้ส่งงานแล้วตรงต่อเวลาแล้วใครทำผิดบ้างถูกบ้างครูก็จะได้ทำ เครื่องหมายอะไรต่างๆว่าผิดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ให้เรียนกลับไปแก้ไขเป็นรายบุคคลไปเนาะ โอเคค่ะแล้วพี่มสามก็ติ๊กที่ห้องพี่มสามเอง แล้วก็ทำเหมือนที่คุณครูสอนไว้เมื่อกี้นั่นเองแล้วข้อความก็จะขึ้นมาแบบนี้เช่นเดียวกันส่งงานแล้วก็เขียนว่ามสามทับหนึ่งมสามทับสองเราก็ได้บันทึกไว้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่คงจะไม่ยากเกินไปสำหรับการส่งงานนะคะคนไหนที่ไม่ได้หรือคนไหนที่ยัง อยู่ในการศึกษาว่าฉันส่งยังไงไม่เป็นก็ลองเข้ามาดูคลิปนี้นะคะส่วนคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของการลิงก์กดลิงก์แล้วมันไม่เข้าเลยลองวิธีการคัดลอกลิงก์แล้วลองไปเปิดในตัว ตัวอื่นดูเนาะอย่างเช่นอาจจะไปเปิดใน Firefox หรือว่าไปเปิดใน Chrome หรือไปเปิดในตัวอินเทอร์เน็ตตัวอื่นดูค่ะอาจจะทำให้แก้ปัญหาได้แต่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็เข้าได้กันหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองให้นักเรียนศึกษาของตนเองว่ามัน ไม่ได้เพราะอะไรนะคะก็ขอบคุณมากเลยค่ะคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะขอให้ในคนที่ส่งงานไม่เป็นช่วย ศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิด สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเราก็ควรจะต้องส่งงานกันแบบนี้เรื่อยๆเพราะลดปัญหาในการที่เราต้องมาจับกระดาษหรือว่านักเรียนต้องมาใกล้ชิดซึ่งกันและกันเราก็จะเว้นระยะห่างให้เหมาะสมนั่นเองนะคะเนาะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ